เอ่อเราจะมาต่อ อาสายวัดรอบของไมโคโซนะครับ คือเราจะต่อวัดรอบเออในรุ่นของเอ่อ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส นะครับ คือ สายที่เราจะมาต่อนั่นก็คือสาย pulser นะครับ pulser จะมีอยู่ สอง เส้น อีกเส้นหนึ่งไปที่กล่องเอ่อ ซี ดี ไอ นะครับ อีกเส้นหนึ่งซึ่งเป็นเส้นสีขาวนะครับ ที่วิ่งไปที่ตัว แผ่นชาร์จนะครับ นะตัวแผ่นชาร์จจะมีทั้งหมด สี่จะมีทั้งหมดสี่สายนะครับ มีสายเหลืองนะครับ มีสายเหลืองสายขาวนะครับ ซึ่งเป็นสายที่มาจากจานไฟนะครับ ตัวสาย pulser นะครับ แล้วก็ สายสีเหลืองซึ่งจ่ายไฟไปโหลดที่ หลอดไฟหน้า ส่วนสายสีเขียวเป็นสายดินนะครับ สายแดงคือไปแบตเตอรี่นะครับ ก็คือต่อที่สายขาวจากขั้วของที่เสียบไปที่แผ่นชาร์จนะครับ คือเป็นสายขาวสายที่มาจากจานไฟนะหรือเขาเรียกว่าสาย pulser มันมีสองเส้นสาย pulser อีกเส้นหนึ่งจะไปที่กล่อง ซี ดี ไอ ซึ่งเป็น ถ้าเวฟก็จะเป็น สีน้ำเงินเหลืองนะครับ ปรากฏว่า ต่อเข้าไปแล้ววัดรอบขึ้นนะครับตาม ปกตินะครับ วัดรอบจะขึ้นทันทีถ้าต่อที่สีขาวสายนี้นะซึ่งเป็นสายที่มาจาก สายที่เข้าเข้าแผ่นชาร์จนะครับโอเคนะครับขอจบเพียงเท่านี้วิธีต่อสายวัดรอบในเวฟนะครับนะฮะ สายที่จะเข้าไปยังแผ่นชาร์จนะครับ คือสายสีขาวซึ่งมาจากจานไฟนะครับ คุณต่อเส้นนี้ได้เลยครับ วัดรอบจะขึ้นทันทีครับ โอเค ขอจบเพียงเท่านี้ครับ